ตลาดวโรรสอำเภอเมืองเชียงใหม่แหล่งจำหน่ายสินค้าประเภทของฝากโดยเฉพาะไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแคบหมูแล้วก็ขนมพื้นเมืองต่างๆที่ปกติในช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวจะมีนักท่องเที่ยวมาเลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากกันเป็นจำนวนมากแต่สงกรานต์ปีนี้การจับจ่ายซื้อของกลับไปกลับเงียบเหงาค่ะแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่ายอดขายปีนี้ลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง
เงียบครับผม ไม่ก็มีคน มีแต่คนเล่นน้ำ <laughs> ของฝากปีนี้เงียบจริงๆนะครับ ครับผม
เทียบกับปีที่ผ่านมานี่ลดลงเยอะ
ลดเยอะเลย ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ครับ ปีนี้ยังเงียบ ปกติถ้าในวันสุดท้ายเนี่ยจะคนรบเนาะ มีแต่ของฝากมีอะไรนะแต่ตรงนี้เงียบ
ปีนี้น้อยลง น้อยลงกว่าปีแล้วเยอะ เจ้า ครึ่งครึ่งนะ เจ้า50หายไปครึ่งหนึ่งเนาะ
สาเหตุมันเพราะอะไรนะพี่
คงจะมันก็หลายอย่างเนาะ การใช้จ่ายเศรษฐกิจ การเงินอย่างเงี้ยเนาะมันไปด้วยกันหมดเนาะ เจ้าการเมืองไอ้มันไปด้วยกันหมดเนาะ เจ้าการจับจ่ายเนาะข้าวของมันก็แพงขึ้นเนาะ รายได้มันลดลง
ทางอุปนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้มุมมองนะคะว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ถ้ามองการเล่นน้ำในเมืองเชียงใหม่หรือว่าตามแหล่งน้ำต่างๆจะเห็นว่านักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำจำนวนมากแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมการท่องเที่ยวทั้งจังหวัดถือว่ายังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวรอบนอกเมืองอย่างปางช้างเครื่องเล่นแนวผจญภัยแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ยซบเซาค่ะปัจจัยนั้นน่าจะมาจากปัญหาฝุ่นควันที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยว ส่วนทางผู้ประกอบการที่พักโรงแรมยอดเข้าพักเฉลี่ยก็มีเพียง50% ถึง 60%เท่านั้นมีเพียงโรงแรมที่อยู่ใกล้กับแหล่งเล่นน้ำสงกรานต์ในเมืองที่ยอดการเข้าพักเกิน90%ค่ะ
เอฟเฟกตรงนี้นะครับยังมีผลกระทบในการตัดสินใจของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาติเรามีน้อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการต่างๆปางช้างโรงแรมมียอดจองน้อยลง ซึ่งก็มีผลกระทบโดยตรงจาก smoky season เนี่ยครับจาก PM 2.5 เพราะว่าก็หนีไหลไปทางใต้กันมากขึ้น การตัดสินใจก็มาเชียงใหม่น้อยลง แต่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยก็sensitive เหมือนกันในเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่ายังอ่านเชียงใหม่ว่ายังเป็นมรสุมของหมอกควันอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะจัดกันเต็มที่เนี่ยก็ยังมีคนมาน้อยครับ